สวัสดีค่ะ พี่สาวน้องสาวไปงาน EXPO 2025 OSAKA มาช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ พวกเราได้เข้าพาวิลเลียนรวมกันทั้งหมด สิบเก้า พาวิลเลียนด้วยกัน วันนี้เลยจะมารีวิวทุกพาวิลเลียนที่ได้เข้ากันค่ะ เผื่อใครจะไปงานหลังจากนี้จะได้ใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนเดินเที่ยวในงานนะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
風が胸をすり抜けた。地図にはない色が歩道にこぼれ、目を凝らせば世界が呼んでる。
พาวิเลียนแรกนะคะที่เราจะพูดถึงก็คือพาวิเลียนญี่ปุ่นค่ะ สมมงเจ้าภาพมากๆ ประทับใจอันดับหนึ่งเลย พาวิเลียนนี้เนี่ยต้องจองนะ แต่ถ้าจองไม่ได้เนี่ยเขาก็จะมีเปิดให้ต่อแถวช่วงเวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงครึ่งกับ หนึ่งทุ่มครึ่งถึง สองทุ่มครึ่ง เขาก็จะนำเสนอนวัตกรรมจากขยะนะคะ ที่แปรเปลี่ยนเป็นพลังงานได้แล้วก็มีเรื่องสาหร่ายที่โคตรทรงพลังเลย คือดูจบแล้วเนี่ยอยากกินสาหร่ายนะ คือแบบมีประโยชน์จังเลยอะ นี่สิตรงโจทย์งานสุดๆนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ต่อมาก็ยังเป็นพาวิเลียนของญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็คือพาวิเลียนนูรูนูรุหรือว่านู คือพาวิเลียนนี้เนี่ย คนญี่ปุ่นเขาจัดให้เป็น rank A บวกบวกบวกเลยนะ ซึ่งเราก็เห็นด้วย ต้องเข้าให้ได้เลย มันจะเป็นแนวแบบ Immersive Art สวยตื่นตาตื่นใจมาก แต่ประเด็นก็คือมันจองยากมากๆเลยนะคะ การจองหน้างานเนี่ยเขาแทบจะเปลี่ยนกฎรายสัปดาห์เลย ต้องไปติดตาม account ของพวกแบบเอง แต่มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ของเราเนี่ยจะเป็นการวิ่งมาราธอน คือต้องไปรอตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง พอเขาเปิดงานเก้าโมงใช่ไหม เราก็ต้องรีบวิ่งไปต่อแถว รอประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ได้เข้าได้เลย ต่อมานะคะก็เป็นพาวิเลียนของญี่ปุ่นอีกอันที่ทำโคตรดีเลยค่ะ ก็คือ NTT Pavilion เราอะชอบมากเลยนะ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบการสื่อสารตั้งแต่อดีตจนถึงอนาคต
遠くにいても近くて Far and yet close.
ถ้าใครรู้จักวง Perfume ยิ่งชอบมากเลย เพราะว่ามีสามสาวเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ มาเต้นแบบ ทรี ดี ให้ดู ตอนยืนดูคือแบบยังอยากขยับตามเลยอะแล้วก็อีกห้องนึงนะคะ ห้องถัดมาคือตลกมาก อันเนี้ยเขาจะให้เรามีส่วนร่วมด้วย แต่ว่า spoil ไม่ได้นะ อยากให้เข้าไปกันเอง พาวิเลียนนี้เนี่ยเราจองมาได้ตอนรอบสามวันก่อนเข้างานนะคะ ก็แนะนำให้จองรอบเย็นๆ เพราะว่ามันจะอยู่ใกล้กับทางออก พอดูจบแล้วก็ออกจากงานได้เลย
มาต่อกันที่ Dynamic Equilibrium of Life นะคะ อันนี้เนี่ยกดไปในเว็บหลุดจองรอไปประมาณ สามร้อย กว่าคิว ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ พอเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นห้องมืดๆ เจ้าหน้าที่เขาก็จะเดินนำแถวเราไปนะคะ เหมือนยืนรอบกองไฟเลยค่ะ ซึ่งเราก็สามารถโบกไม้โบกมือกับจอกลมๆตรงกลางได้นะ เขาบอกว่าจะเห็นตัวเอง แต่ว่า ไม่เห็นตัวเองเลยอะ บนจอก็จะฉายแสงเรื่องราวออกแนวปรัชญาชีวิตแก่นแท้ของชีวิต ก็จะมีภาคอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ
それは生き残りをかけた争いの歴史ではなく、命をつなぐ協力の歴史なのです。
แล้วก็ตอนท้ายเนี่ยก็จะไปยืนดูจอที่เป็นคนที่เขาทำพาวิลเลียนเนี่ยออกมาอธิบายอีกทีหนึ่ง โดยรวมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่สุดขนาดนั้น
ต่อมานะคะเป็นพาวิลเลียนของประเทศต่างๆบ้าง ประเทศแรกที่จะพูดถึงก็คือฝรั่งเศส อันนี้คือแบบว่าต้องเข้าให้ได้นะคะ ห้ามพลาดเลย เห็นคนเยอะๆแบบนี้แถวยาวๆแบบนี้เนี่ยต่อแถวประมาณ สามสิบ นาทีก็ได้เข้าแล้ว เพราะว่าแถวเขาไหลเร็วมากเลยนะคะ เนื้อหาส่วนใหญ่แม้จะเป็นเรื่องของแบรนด์เนมนะคะ แต่ว่าคนที่ไม่ได้สนใจแบรนด์เนมอย่างเราเนี่ยเข้าไปแล้วยังว้าวเลยนะ เพราะว่าเขามีอะไรดีมากกว่านั้นทุกห้องนิทรรศการคือทำอลังการมาก แล้วก็คือเยอะมากเลยนะคะ คือเดินเพลินๆออกมาแบบโหประทับใจทุกห้องเลยค่ะ
ถัดมาเป็นพาวิลเลียนเยอรมันค่ะ พอเดินเข้ามาก็จะได้รับน้องไกด์คนละตัว แล้วเราก็ต้องเอาน้องเนี่ยไปจิ้มกับเครื่องเลือกภาษาก่อน ก็จะมีให้เลือกญี่ปุ่น อังกฤษ เยอรมัน จากนั้นเนี่ยก็ไปจิ้มตามจุดต่างๆแบบนี้นะ แล้วก็เอามาแนบหูเพื่อฟังคำบรรยาย หรือเราจะเอาน้องมาจุ๊บกัน แล้วมันก็จะมีแสงออกมา บางทีก็ร้องเพลงด้วยนะ คือแบบโคตรนวัตกรรมเลย เนื้อหาของพาวิลเลียนเยอรมันเนี่ยจะเกี่ยวกับการรีไซเคิลนะคะ มีหลายชั้นให้ขึ้นไปชม คนเยอะมากจริงๆ แต่ว่าก็ต่อแถวนะ ไม่นานเกิน ยี่สิบ นาทีก็ได้เข้าแล้ว ชั้นบนสุดเนี่ยมีโซนให้เล่น ถ่ายรูปใส่ชุดรีไซเคิล ถ้าเกิดสแกน คิว อาร์ ก็จะได้รับภาพแบบนี้ออกมาเลย น่ารักมาก ก่อนออกก็ต้องคืนน้องไก่ด้วยนะ บ๊ายบาย
ต่อมาเป็นประเทศจีนนะคะ ของจีนเนี่ยคอนเซปต์อาคารเขาคือคัมภีร์ไม้ไผ่ ภายนอกอลังการมาก เรารอประมาณ สามสิบ นาที เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยติดคนใหญ่คนโตเขามาดูการแสดงเขาก็เลยปิดชั่วคราว เนื้อหาภายในจะเป็นแนวประวัติศาสตร์
ดีมากตรงที่แบบเหมือนเล่มนี้มีเนื้อหาอะไรเขาก็แบบมีให้ดู
เออ
จอมันเจ๋งมากเลยอะ
จุดเด่นก็คือจอวงกลมยักษ์ที่มีกราฟิกสวยๆ ถ้าเดินดูเฉยๆไม่อ่านเนื้อหาก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีจบ แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆ ก็คือมีไม้แกะสลักหงอคงกับเจ้าหนูอะตอมด้วยนะ น่ารักมากเลย
เหมือนเจอภาพแรนะครับอันนี้
อันนี้เหมือนแบบเจ้าหนูอะตอมมาของญี่ปุ่นกับหงอคงของจีน เป็นเพื่อนกันนะน่ารักมาก
ถัดมาเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ก็คือสิงคโปร์ค่ะ ภายนอกโดดเด่นด้วยทรงกลมสีแดงขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวเกล็ดๆสีแดงเนี่ยเขาบอกว่าทำมาจากวัสดุรีไซเคิลด้วย แถวไหลเร็วนะ รอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้เข้าแล้วนะคะ ก็เป็นนิทรรศการที่เป็นแนวศิลปะแล้วก็บวกนวัตกรรม ก็มีอะไรให้เล่นนิดหน่อยนะคะ น่ารักดี แล้วก็ชอบโดมยักษ์มากๆเลยค่ะ
ถัดมานะคะเป็นของประเทศเนเธอร์แลนด์ คือเราอะคิดว่ารูป ทรี ดี กับของจริงมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ มันดูเล็กกว่าที่คิดมากเลย พาวิลเลียนนี้เนี่ยต้องจองเท่านั้นนะ แต่จองแล้วก็ยังต้องมาต่อแถวยาวมากๆ รอเป็นชั่วโมงเลยค่ะ เขาจะให้เราถือลูกบอล แล้วก็เอาไปชาร์จพลังเสร็จแล้วมันก็จะมีไฟขึ้นมา
อันเนี้ยมันเป็นเหมือนตัวแทนพลังงานแล้วเมื่อกี้เขาจะมีให้รวมกลุ่มกันห้าคนเพื่อที่จะได้แบบเหมือนทำให้ไฟมันติดอ่ะเขาจะสื่อประมาณว่าคนเราต้องร่วมมือกันถึงจะทำให้แบบโลกเราดีขึ้นได้
อืม
อ่าเขามีคอนเซปต์ที่ดี
รวมๆแล้วเราชอบคอนเซปต์นะ มีลูกเล่นดี แต่ถ้ามีอะไรให้เล่นมากกว่านี้น่าจะดีกว่า
มาถึงพาวิลเลียนของประเทศไทยกันค่ะ คนไทยเราเนี่ยก็แค่โชว์พาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชนก็ได้นะคะ ก็ได้เข้าช่องพิเศษเลย ไม่ต้องรอคิวนะคะ ภายนอกเนี่ยสวยงามมากเลยนะ ตอนที่เราไปยืนถ่ายรูปอยู่แถวๆนั้นก็มีคนญี่ปุ่นเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ชมกันด้วยนะ
คือระหว่างที่เรากำลังดูพาวิลเลียนไทยจากด้านบนเนี่ยเราก็เห็นคนญี่ปุ่นเขาเดินแบบผ่านไปผ่านมาทุกคนก็แบบพูดว่าแบบสุดยอดแบบดีมากเลยแบบคิดได้ยังไงว่าเออเอากระจกมาสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจเหมือนกันนะที่แบบคนญี่ปุ่นเขาเดินผ่านแล้วเขาชื่นชมประเทศเราอย่างเงี้ยก็รู้สึกแอบคือเราฟังออกไงก็เลยดีใจ
แต่ภายในเนี่ยผิดหวังมากๆ จะเรียกว่าไม่ค่อยตรงโจทย์ก็ได้ เพราะว่ามีเรื่องการแพทย์สาธารณสุขอาหารไทย การจัดแสดงงานก็แบบเหมือนเป็นแบบบอร์ดมาตั้งตั้งตั้ง มีจอ แอล อี ดี อะไรอย่างนี้ ก็เออคุณภาพ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ชาวต่างชาติที่เข้ามาชมก็เดินฉับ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 ออกไปอย่างรวดเร็วเลย รวมๆเราคิดว่าภายนอกสวยงามนะคะ แต่ว่าภายในยังต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ
ถัดจากประเทศไทยนะคะก็เป็นสเปนเลยค่ะ เป็นพาวิลเลียนที่ฉีกกฎการเป็นพาวิลเลียนมาก คือการดึงเอาธรรมชาติอย่างพระอาทิตย์ตกดินมาเป็นคอนเซปต์ ตอนกลางวันอาจจะดูเฉยๆนะ แต่พอตอนเริ่มพระอาทิตย์ตกดินจริงๆอ่ะมันสวยมากเลยค่ะ ต้องเดินขึ้นบันไดอันอลังการเนี่ยนะไปก่อน ข้างในก็จะเป็นห้องนิทรรศการว้าวๆเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เลย spoil มากไม่ได้ เดี๋ยวไปเองแล้วมันไม่ตื่นเต้น เราไปช่วงเย็นๆนะ ก็คือเข้าได้เลยไม่ต้องเข้าคิว ถัดจากสเปนนะคะก็จะเป็นซาอุดิอาระเบียพาวิลเลียนอันนี้เนี่ยเป็นพาวิลเลียนที่ดีไซน์ space สวยมากๆเลยนะคะ เขาจำลองมาจากหมู่บ้านในทะเลทรายที่มีการวางผังให้ลมไหลผ่านได้ คืออันเนี้ยเราชอบคอนเซปต์มากเลย เหมือนยกทั้งหมู่บ้านเข้ามาเลยนะ แนะนำให้ไปช่วงเย็นๆก่อนพระอาทิตย์ตก เขาจะเริ่มเปิด lighting ซึ่งมีความสวยงามมาก แล้วเขาก็จะมีbackground music ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกแห่งอาหรับเลย เราไปช่วงเย็นๆนะ ก็คือต่อแถวไม่นานประมาณ สิบ นาทีก็ได้เข้าแล้ว
ถัดมาเป็นเบลเยียมนะก็ต่อแถวประมาณ สามสิบ นาที คนก็มาต่อกันเรื่อยๆเลย ภายนอกพาวิลเลียนเนี่ยสวยงามนะคะ แดดไม่ร้อนด้วย มีหนุ่มสาวเบลเยียมมายืนแจกขนมหน้าทางเข้าด้วย สตาฟหล่อได้ขนมเลยจ้า พอเข้ามาเนี่ยก็เป็นจอใหญ่ๆให้ดูก่อนนะ แต่ว่าเหมือนคนจะไม่ดูกัน ก็ไหลไปอีกห้องหนึ่งที่เป็นน้ำตกเลย ห้องก็ไม่ใหญ่มากนะคะ มีกลิ่นเขียวธรรมชาติมากๆ ก็จะมีคนมาพูดแนะนำว่าถ่ายภาพได้นะ ตัวปั๊มอยู่จุดไหน แล้วก็เปิดเข้าไปอีกห้องหนึ่ง ข้างในเนี่ยก็จะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ผลิตวัคซีนโควิดอะไรอย่างนี้ เป็นจอใหญ่ๆให้ชมไปทีละห้อง โดยรวมก็เฉยๆค่ะ แต่ว่าได้ขนมแล้วก็พนักงานหล่อค่ะ
ต่อมาเป็น TECHWORLD ของไต้หวันนะคะ อันนี้เราจองมาได้จากรอบสุ่ม เจ็ด วัน ก็เลยรอคิวไม่นาน กิมมิคคือเขาจะมีแจกนาฬิกาไว้วัดชีพจรให้เราใส่ไปตลอดทาง ห้องแรกตื่นตาตื่นใจมากเลย ที่เหลือเฉยๆเหมือนเดินดูนิทรรศการ นาฬิกาเนี่ยก็นึกว่าจะมีอะไรให้เล่นมากกว่านี้ แต่ว่ามีนิดเดียว ส่วนตอนออกมานะคะ เขาก็จะมีให้ของที่ระลึกน่ารักน่ารักด้วย
ถัดมาเป็นของโปรตุเกสนะคะ ต่อแถวประมาณ สามสิบ นาที ข้างนอกสวยงามนะคะ ออกแบบโดยเคนโกะคุมะนะคะ สถาปนิกชื่อดังของญี่ปุ่นค่ะ ส่วนข้างในเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับทะเล แล้วก็เป็นจอใหญ่ๆ ให้ดูทีละห้องทีละห้อง โดยรวมรู้สึกเฉยๆนะ ถ้าไม่ค่อยมีเวลาก็แค่ถ่ายรูปข้างนอกก็พอค่ะ
ต่อมาเป็นของประเทศอุซเบกิสถานนะคะ อันนี้ต้องขอยกให้เป็นพาวิลเลียนที่ถ่ายรูปแล้วสวยทุกมุม คือสวยมากๆเลยนะคะ ทั้งตั้งแต่แบบอยู่ภายนอกแล้วก็พอไปอยู่ใน space ข้างในนั้นนะก็คือสวยสวยหมดเลย แม้กระทั่งเงาก็ยังสวยเลยค่ะ ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าต่อแถว หกสิบ นาที แล้วก็แบบเออจะไม่เข้าแล้วดีกว่า แต่ว่าเออก็ลองดูหน่อยละกัน สุดท้าย สามสิบ นาทีก็ได้เข้าแล้วค่ะ ถือว่าคุ้มค่าการรอคอยมากๆคอนเซปต์เขาจะเกี่ยวกับต้นไม้ ตัวนิทรรศการด้านล่างจะเหมือนให้เราเข้าไปใต้ดิน แล้วก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาเหนือดิน โอ้โห ตรงนี้มีแต่คนร้องว้าวประทับใจมากเลยค่ะ แนะนำเลยนะ
หากคิดว่าไทยไม่ตรงโจทย์แล้วนะคะ เติร์กเมนิสถานคือโคตรไม่ตรงเลยค่ะ แต่ว่าประเทศรวยนะคะ พอเข้าไปเนี่ยเราต้องไปยืนดูความสำเร็จของท่านผู้นำค่ะ มีโชว์ม้าโชว์หมาแสนรักของท่านก่อนนะคะ ก็เอองงๆนิดนึงอะค่ะ ส่วนชั้นสองชั้นสามก็เป็นนิทรรศการนะคะ เอาข้าวของเครื่องใช้ที่ผลิตได้เองในประเทศมาโชว์ ชั้นบนก็มีคาเฟ่ด้วยนะ ถ้าใครอยากดูรีวิวของเติร์กเมนิสถานเต็มๆนะคะ ไปดูที่ช่องเอกซัมเมอร์สโนว์ได้เลยค่ะ คือพี่เอกชอบพาวิเลียนนี้มาก
มาต่อกันที่ฮังการีค่ะ อันนี้เป็นพาวิลเลียนที่เรากดจองได้ในรอบ สาม วัน ก็รอคิวประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ตัวนิทรรศการเนี่ยจะเป็นแนวศิลปะแล้วก็ดนตรี ที่ว้าวสุดๆคือการได้สัมผัสประสบการณ์การฟังเพลงสดอลังการมาก เขาจะมีนักร้องมาร้องให้ฟังกันสดๆเลย คือเราไม่รู้ว่าดนตรีแนวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าฟังแล้วรู้สึกว่ามีพลังขนลุกมากเลย แล้วมันก็จะมีแบบ lighting มาเสริมทำให้เราแบบดื่มด่ำไปกับบรรยากาศเหมือนตกอยู่ในมนต์สะกดเลยล่ะ
มาถึงนอร์ดิกนะคะ รวม ห้า ประเทศค่ะ เดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์ ไอซ์แลนด์นะคะ แต่เข้ามาค่ะก็งงๆค่ะ คือมันมีเท่าที่เห็นนี่เลยค่ะ ตอนท้ายนี้ก็ออกมาแจกน้ำคนละกล่องค่ะ
รู้ไหมใกล้ๆน้องนักเรียนจริงเหรอ
อ้าอร่อย อร่อย แบบอร่อยอ่ะแบบอร่อย
อร่อยแบบอร่อยคืออะไรวะ
แบบน้ำอ่ะ
สุดท้ายแถมนิดนึงค่ะ ก็คือเป็น Common A ถึง D เนี่ย A B C D นะ เขาก็จะมีรวมประเทศเล็กๆมาออกบูธเนาะ คือแบบไม่ได้มี พาวิลเลียนของตัวเองงี้ บางประเทศคือเราไม่รู้จักเลยนะว่าอยู่ส่วนไหนของโลก แต่เขาก็ตั้งใจเอาของเอาชุดประจำชาติมาแสดงถึงญี่ปุ่นเลย ถ้าใครว่างๆเนี่ยก็อยากจะให้แวบเข้าไปดูนะคะ คือมันไม่ต้องต่อแถวเลย แล้วก็เดินได้อิสระมาก
เขาก็อุตส่าห์มากันเนาะ
ไม่รู้จักเลยเกาะมาแชล
ตัวปั๊มก็น่ารักสวยทุกอันเลยค่ะ
น่ารักจะตายเป็นรูปเต่า
อ่า
นี่ก็เป็น สิบเก้า พาวิลเลียนที่พี่สาวน้องสาวได้ไปมานะคะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนวางแผนไปเดิน Expo สองพันยี่สิบห้า ได้ง่ายขึ้นนะคะ ใครมีพาวิลเลียนที่อยากแนะนำเพิ่มเติม หรืออยากจะเล่าประสบการณ์ของตัวเองก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ก็มีของมาแจกด้วยนะคะ เป็นนิตยสารคาซ่านะคะ ฉบับพิเศษที่รวบรวมภาพสวยๆของพาวิลเลียนในงาน Expo สองพันยี่สิบห้า สำหรับคนที่ inbox มาทางเพจ Facebook Daisuki J Drama Plus เป็นคนแรกรับไปเลยจ้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
針は進み始めていた。夢島へようこそ。誰もが描くまだないもの。